หันธรรมยังอุทิสนาทิฏฐานะคาทายโยพนามาเส
อิมินาปุญญากรรมเมนะ ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริยุปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ทางพ่อแม่และพวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา สุจันและราชา คุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พระมมาราชอินทาจา โรมาและอินทรา โลกปาลาจเทวตา ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยาโมมิตามนุสาจา ยมราชมนุษย์มิตร มาจัตตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จอมพลาน สัพเพสัตตาสุขีหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกตัวหน้าอย่าทุกตน บุญญาณิปกตานิเม บุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผล สุขังจติวิตังเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ทีปังปาเปทโวมาตัง ให้รู้ถึงนิพพานพลัน เยเกจิคุตกาปานา สัตว์เล็กทั้งหลายใด มหันตาปิหยาหตา ทั้งสัตว์ใหญ่เราห้ามหัน เยจาเนเกปมาเทนะ มีใช่น้อยเพราะเผลอพลัน กายวาจามเน วา ทางกายวาจาจิต บุญยังเมอนุโมทันตุ จงอนุโมทนากุศล การหันตุปรมุตตมัง ถือเอาผลอันอุกฤษ เวราโนเจปมุญจันตุ ถ้ามีเวรจงเครื่องผลิต สัพพะโทสังฆมันตุเม โปรดโทษข้าอย่าผูกไว้ ยากินจิกุศลังกัมมัง กุศลกรรมอย่างใดหนึ่ง กาตาปังกิริยังมะมะเป็นกิจซึ่งควรฝักใฝ่ กายเยนะวาจามนัสสา ด้วยกายวาจาใจ อิตาเสสุขตังกตัง เราทำแล้วเพื่อไปสวรรค์ เยสัตตาสัญญิโนอาทิ สัตว์ใดมีสัญญา เยจัสตตาอาสัญญิโน หรือหาไม่เป็นอาสัน กาตังปุญญาพลังไมหัง ผลบุญข้าทำนั้น สาเพภาคีภวันตุเต ทุกทุกสัตว์จงมีส่วน เยตังกตังสุวิธิตัง สัตว์ใดรู้ก็เป็นอัน ทินังปุญญาพลังมยา ว่าข้าให้แล้วตามควร เยจัตตานาจานันติ สัตว์ใดมีรู้ทวน เทวาคันตวานิเวทยุง ขอเทพเจ้าจงเล่าขาน สัพเพโลกังมิเยสตา ปวงสัตว์ในโลกี ชีวันตาหาระเหตุกา มีชีวิตด้วยอาหาร มานุยังโภชนังสเป จงได้โภสำราญ ลาพันตุมามาเจตสา ตามเจตนาข้าอานัต อิมินาปุญญกรรมเมนะ ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนะจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ อิปะหังตุลาเพเจวะ เราพลันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานเจตนัง ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมัง ว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวะมาลายสิ้นจากสันดาน ยาตาชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิด ผู้ชูจิตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สันเลโควิยามินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาราลพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุญจาวิเยสุเม เป็นช่องป ประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโถ พระพุทธผู้บวรนาถ ธัมโมนาโถวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโถปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสม สังโฆนาโถทโรมะมัง โทพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง เตโสตมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาสังลปันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง อาสาปุญญานุภาเวนะ ด้วยเดชบุญทั้งสิบปอง มาโรกาสังลปันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด